ครับวันนี้กลับมาพบกันนะครับ กับดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างเราก็มาดูกันนะครับ ก็จะเริ่มจาก สีแห่งความรักความรักสมหวังนะครับ ก็วันนี้ก็จะเริ่มที่สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ โทนที่เป็นสีคราม ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ การงานก้าวหน้าต้องนี่เลยครับ สีทอง สีเทา สีมุก สีควันบุหรี่ สีที่ใช้แล้วร่ำรวย สีแดง สีมะกนีเลือดหมูนะครับ สีที่ไม่ค่อยโฉลกกับวันนี้คือสีเขียว สีมรกตนะครับ เลขเด่นเลขดังนะครับ 5 9 นะครับสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่วันอาทิตย์เลย การเงินหวังเงินได้เงินนะครับ ช่วงนี้รายได้ไหลลื่น จึงทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดนะครับ ความรักคนมีคู่มีเกณฑ์ทะเลาะกันนะครับด้วยเรื่องเล็กน้อย แต่ในใจลึกก็ยังดีกันอยู่ คนโสดมีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่แบบไม่ได้ตั้งใจ การงานหากต้องแสดงความคิดเห็นก็ไม่ควรให้ความคิดต่างจากเพื่อนร่วมงานมากเกินไปครับ เพราะอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งนะครับ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะครับ การเงินมีเกณฑ์ได้รายได้หรือได้ลาภก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรง ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน คนโสดมีเกณฑ์มีคนดีมารักมาชอบนะครับ การงานในช่วงนี้จะมีโจทย์ยากหรือเรื่อง ที่จะทำให้คุณต้องแก้ไขแล้วก็จะเหนื่อยมากนะครับ แต่ผลสุดท้ายก็จะผ่านไปได้นะครับสำหรับวันนี้ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ การเงินช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายตลอด ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นแหละครับ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ วันนี้ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างเข้าใจกันเลย ทำให้ความรักยั่งยืนนะครับคนโสดนะครับ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะพบรักแบบจริงๆจังๆ ในเรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องงานนะครับ หลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนาน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ การเงินรายได้ดีครับ จะมีเงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ แต่ไม่ควรประมาท เพราะมีเกณฑ์มีรายจ่ายแบบ กระทันหันเข้ามาในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่แม้ว่าแตกต่างกันบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ลงตัว คนโสดความรักของคุณจะมีปัจจัยมากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงทำให้คุณยังไม่สมหวังในทันทีนะครับ รอไปก่อน การงานมีปัญหาจุกจิกเล็กๆเข้ามากวนใจ เหมือนแมลงหวี่ที่บินตอมหน้าตอมตา แต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ การเงินมีเกณฑ์กระเป๋ารั่ว มีเรื่อง ของคุณที่จะต้องแบบจ่ายมากเก็บเงินไม่อยู่นะครับ วันนี้ความรักคนมีคู่ ก็ คนรักโชคดีนะครับที่มาพบคนรักมั่นคงแบบคุณนะครับ คนโสดมีเกณฑ์มีคนมารักแบบงงๆ การงานช่วงนี้ยิ่งทำยิ่งได้ มีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสมหวัง คนเกิดวันศุกร์นะครับ การเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายมากในช่วงนี้ ส่วนใหญ่จะหมดไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน หรือการผ่อนจ่ายอะไรบางอย่าง ความรักควรมีคู่แม้ว่าจะนานเท่าไหร่พันก็ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิม คนโสดอย่ารีบร้อนมิฉะนั้นอาจจะต้องเสียใจเพราะความรักนะครับวันนี้ การงานมีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบทั้งงานราษฎร์งานหลวง งานเข้ามารัวๆไม่ขาดสาย คนโสดวันศุกร์อย่ารีบร้อนกับความรัก ไม่งั้นอาจจบลงเหมือนเพลง ใจเย็นๆนะครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับ การเงินช่วงนี้ก็สามารถหาเงินได้อย่างมาก ยิ่งถ้าทำงานเสริมไปด้วยยิ่งมีโอกาสได้ผลกำไรแบบจัดเต็ม ความรักควรมีคู่ร่วมมือช่วยกันสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น คนโสดจะได้พบรักกับคนที่มีความคู่ควรกับคุณ การงานช่วงนี้การงานดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาอุปสรรคที่เคยทำให้คุณหนักใจก็จะเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับ ก็จบลงครับสำหรับดวงประจำวันนี้ ชื่นชอบถูกใจอย่างไร กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปครับ สวัสดีครับ